ครับฝากไปถึงเกษตรกรครับผู้ใช้รถไถนาเดินตามครับผมนี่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 พี่น้องนี่ ผู้ใช้รถไถนาเดินตามนะครับ พี่น้องอย่าเผลอครับผมอย่าเผลอเด็ดขาดครับผมนะ นี่คันนี้ครับผมนี่ใส่งานอยู่ดีเนาะมาดูดน้ำหดผักครับ นับไปเลยครับผมนะ หลังจากผมมาตรวจเช็คบ้างแล้วครับน้ำมันเครื่องแห้งพี่น้องเนี่ยนะ พี่น้องเกษตรกรที่ใช้เครื่องยนต์นะ ใช้เครื่องรถไถมาดูดน้ำหดผักหดพริกหรือว่าสูบปลาเนาะจะต้องมันดูแลตรวจเช็ค น้ำมันเครื่องดีๆครับผมอย่าปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งมานี่ครับนะ ผลเสียนี่ เพราะว่าน้ำมันเครื่องนี่คือหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์ครับผมนะถ้าน้ำมันเครื่องแห้งนี่คือเรียบร้อยเลยครับเครื่องน็อก เบิดเงินหลายนะครับ ผมบอกใครครับนี่ นี่แหละพี่น้องบ่มีน้ำมันเครื่องติดขึ้นมาเลยนี่ครับนี่นะ การวัดนี่ <laughs> น้ำมันเครื่องแห้งครับ ผมเจอ ไอ้เคสนี่นี่ผม ผมเจอหลายเที่ยแล้วครับผมนะเนี่ย นี่เอามาดูดสา ดูดน้ำแน่ดูดดูดสาจับปลาแน่ดูดหดผักแน่ครับผมนี่ อ่ะ เครื่องยนต์คูโบต้า อี ที แปดสิบห้า อี ที เก้าห้าครับผมนี่นะ นี่เบิ้งสภาพแล้วนี่อายุไปต่ำกว่าสามสิบปีครับผมนี่ <laughs> สุดยอดเลยรถอีแต๊กนี่ครับ ก็ต้องมันดูแลตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเป็นระยะระยะครับผมนะอย่าปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเด้อ นี่ครับ มื้อนี้ผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องนี่ครับมาเติมให้เพื่อนนี่น้ำมันเครื่องนี่ครับ ของสยามคูโบต้าครับรุ่นนี้ใส่สามลิตรครับผมนี่ อ่ะ มาเติมเข้าไป นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากที่เติมน้ำมันเครื่องเข้าไป สตาร์ทเบิ้งโอเคครับติดแล้ว พูน น้ำขึ้นแล้ว เอาคลิปนี้ก็ ทักทายเท่านี้ก่อนขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ